เด็กชายหรือเปล่าไม่รู้นายโทษนายแล้ว อีกคนนึงนะฮะ ดูที่บัตรนะฮะเดี๋ยวเราจะพิมพ์ชื่อให้เดี๋ยวเช็คชื่อทีว่าถูกหรือเปล่านะครับเอามอบมองกล้องเลยฮะ โอเคครับน้องลงฝั่งนี้เดี๋ยวรอก่อนนะครับต่อไปครับสลันแทบทามกับเอกณรงค์หนูบรรจงครับ รอก่อนนะฮะ ผ่านเข้า กับโครงการมูลนิธิไทยคมเอฟเอคัพฟุตบอลแคมป์2011นะครับเดือนตุลาคมนะครับเดี๋ยวพบกับคณะวิทยากรนะครับ ขั้น advance เลยนะครับแล้วก็จะพบกับพี่ๆสโมสรในไทยลีกนะครับโค้ชต่างๆนะครับต่อไปครับ วุฒิชัยพิมพ์อักษรกับณัฐวัฒน์นวลสะอาด ถูกไหม วุฒิชัยพิมพ์อักษรนะครับกับณัฐวัฒน์นวลสะอาด อยู่ไหมครับ อยู่เกงออกใส่เกงอยู่เมื่อกี้ลืมถอดอยู่นะฮะ เชิญครับเชิญครับ ครับมองกล้องครับมองกล้องครับ ครับนี่คือ10 คนอีก2 คนครับอาทิตย์สีทองจตุรงค์วงใจคำ มองกล้องฮะ เดี๋ยวถ่ายรูปพร้อมกันอีกทีหนึ่งนะครับ และอีก2 คนสุดท้ายครับณัฐสุดฉาวบุตรกับรัชชานนท์อินทรวิสูตรครับ นะฮะ คะแนนเรามี 48 สูงสุดนะครับธนวัฒน์ 47 ตลัน 46 เอกณรงค์หนูบรรจง 45 วุฒิชัยณัฐวัฒน์อาทิตย์ 44 นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปรวมนะครับทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับ จตุรงค์กับณัฐสูตร 43 นะครับส่วน รัชชานนท์อินทรวิสูตรนั้น หัวหน้า วิทยากรให้กูดหมดเลยนะครับ คะแนนเท่ากันเยอะนะครับหลายคนเลยนะครับ